สวัสดีครับ วันนี้หมอเจมส์อยู่กับพี่หรั่งนะครับ พี่หรั่งมีปัญหามาปรึกษาคือริ้วรอยทั้งขมวดคิ้วนะครับ ขมวดคิ้วนะครับ ขมวดคิ้วนะครับ เลื่อนหน้าผากขึ้นครับ ขมวดคิ้วครับ ยิงฟันครับย่นจมูกครับ อันนี้ก็คือแล้วก็หันข้างนะครับหยีตายิงฟันครับ ทำ kissing ครับปากจูตรงนี้เป็นรอยย่นนะครับทำยิ้มครับ อันนี้ก็เป็นร่องเยอะแล้วก็เป็นร่องเป็น hollow ตรงนี้นะครับทำ baby cry ครับ baby cry ครับ baby cry กล้ามเนื้อตรงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยออกฤทธิ์เยอะ หมอจะทำการคลายกล้ามเนื้อของระหว่างคิ้วนะครับ glabella procerus แล้วก็ frontalis ตอนที่พี่หรั่งเลื่อนหน้าผากขึ้นนะครับ แล้วก็หยีตาย่นจมูกครับ จุดนี้ก็จะต้องคลายด้วย และแน่นอนครับ crow's feet ตีนกาเนี่ยเราก็จะเคลียร์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่าหลัง 2 สัปดาห์แล้วพี่หรั่งจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง และอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราจะทำก็คือใช้ฟิลเลอร์ brow lift นะครับ หมอจะเติมฟิลเลอร์ไปที่จุดของ T1 นะครับ แล้วก็ T2 เพื่อยกขมับขึ้นทำให้หางตาเนี่ยถูกชี้ยกขึ้น แล้วจะมีการลิฟต์กรอบหน้าด้วย กระดูกในจุดแก้มด้านซ้ายด้านข้างนะครับ เพื่อให้กรอบหน้าเนี่ยมีการยกกระชับมากขึ้น ก็วันนี้จะปรับด้วยฟิลเลอร์จากจูวีเดิม 2 cc ก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจาก follow เรามาดูว่าพี่หรั่งจะเปลี่ยนแปลงและพึงพอใจแค่ไหนนะครับ